ครับ เนื้อหานี้นะครับเป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากเนื้อหาก่อนหน้านะครับ หลังจากที่เราได้ทำการออกแบบปกในส่วนของ ebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อหาต่อมาเราจะมาทำการปรับในส่วนของ Index ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะแสดงผลไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ Index คือด้านหลังนะครับ ซึ่งไม่เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็สามารถที่ทำการปรับแต่งให้เป็นภาษาไทยได้โดยคลิกที่เมนู Edit นะครับ เลือกที่ในส่วนของ Index ตรงนี้นะครับ Customize Index ปรับเหมือนสารบัญนะครับคล้ายๆกันคลิก Modify ก็ปรับค่าเป็นจาก Index เป็นดัชนีนะครับ ดัชนี แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ซึ่งเราใช้มาตรฐานกันอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตกลง ตัวด้านล่างตรงพวกนี้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนค่ามาเป็นครูลองใช้ดูสักลักษณะ ยู บี ซี อย่างเงี้ยนะครับ ขนาดครูใช้ที่ สิบหก นะครับ ตัวล่างลงมาก็เป็นตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เป็นตัวนี้อันนี้เปลี่ยนค่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นอังสนา ยู บี ซี ขนาด สิบหก ไม่หนา เมื่อกี้นี่หนานะครับ สังเกตผลค่าที่ได้ก็จะแสดงผลเป็นภาษาไทย ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยอ่านอ่านง่ายสบายตาแล้วก็เข้าใจความหมายด้วยเป็นในตัวนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนในส่วนของดัชนีได้แล้วครับ